三阳开泰，好运跟着来，三阳开泰，人人都开怀，新年充满新希望，吉星共照幸福来。
ครับตอบหัวทิ่มเลย
เหมยฮัว นามดอกไม้ประจำชาติจีน ทั่ว
เหมยฮัว นามดอกไม้ประจำชาติจีน ทั่ว
งวงกางออกไปสองข้าง
ก่อตั้งสิงโตทองฮากาปากน้ำโพนั่นเอง
มือถือคทาอยู่อีกซึ่งเป็นคทาแห่งความสมปรารถนา
สิงโตทองฮากาของเรา
ลูกกวางเป็นสัญลักษณ์
ได้เข้าร่วมประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นประจำทุกปีมิได้ขาด
เพราะพ้องเสียงกับคำว่า ยศถาบรรดาศักดิ์
ปัจจุบันได้พัฒนาลีลาการเชิดที่ทันสมัยขึ้น สิ่งสำคัญที่นำมาประกอบการเล่นเชิดสิงโตคือ แป๊ะยิ้ม ชื่อว่าซาเซีย
ซิ่ว ซิ่วในภาษาแต้จิ๋ว
ข้างหนึ่งจะถือพัดพิเศษของพระโพธิสัตว์กวนอิม
หรือโซ่ภาษาจีนกลาง หมายถึง
มืออีกข้างหนึ่งถือชื่อสีเฉียว
อายุยืน ลักษณะของซิ่วเป็นรูปชายชราหน้าตาใจดี
ย่าอายุวัฒนะใช้หลอกล่อให้สิงโตเต้นตามจังหวะสิงโต
หนวดเครายาวสีขาว ศีรษะล้าน
นอกจากนี้ ยังมีลิงและคนหนักข้อมือ
ส่วนหน้าผากโหนกนูนเห็นชัดเจน
ออกลีลาท่าทางในการหลอกล่อสิงโตด้วย
มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งถือผลท้อ
สิงโตฮากา
ซึ่งเป็นผลไม้แห่งความยั่งยืน
การแสดงศิลปะการป้องกัน
และมักจะมีนกกระเรียนขาวอยู่ข้างกาย อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีอายุยืนยาว
การ
กว่า 13 ปี
เป็นศิลปะอย่าง
ที่เราสมาคมฮักกานครสวรรค์
ที่หาชมกันได้ไม่ง่ายนัก
ได้นำชัยสิงเอียะและฮกลกซิ่วมาอวยพรแก่ทุกท่านในเทศกาลตรุษจีน ให้ประสบแต่โชคลาภและพลานามัยที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา และในวันพรุ่งนี้เราจะนำชัยสิงเอียะและฮกลกซิ่ว เดินอวยพรแก่บริษัทห้างร้านถึงหน้าบ้านท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมฮักกานครสวรรค์
ขณะนี้เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2567 แล้วนะครับตั้งแต่สมัยที่ ท่านหลวงแขแท้เล่านะครับมาในพิธีนะครับ เราได้ก่อตั้งไว้ศึกษากับนาย ให้กับทีมนะครับได้เองนะครับที่การก่อตั้งของท่านอบตโดยอาจารย์ผู้ที่แจ้งนะครับได้มาฝึกสอนพัฒนาเอาไว้นะครับ วิธีการเชิดเรานั้นดูการสง่างามนะครับแล้วก็หวาดเสียวนะครับมีเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายก็จะเป็นที่ของอบต ดูแลไว้กรมสีนะครับรักษามาพัฒนามาตลอดนะครับเพื่อความสุขกายสุขใจนะครับที่ทุกท่านได้มาฟัง กำลังท่านอย่างพยายามจองนะครับว่ากันว่าอบตเรานั้นไม่ว่าจะไปที่ใดก็จะนำเอาความเป็นสิริมงคลความผาสุกไปสู่ทุกท่านนะครับตอนนี้อบตมาสู่ของท่านกันแล้วนะครับ เขาบอกว่าแล้วก็ได้เห็นยกมืออธิษฐานยกศีรษะ อธิษฐานดีๆท่านจะได้รับของขวัญไปนะครับเพราะอบตของเรานั้นได้ เบิกเนตรจากองค์พระพุทธสารวงศ์มาแล้ว ทุกพระองค์นะทุกพระองค์ ตอนนี้มาทางหลังเราบอกว่านั่งลง ข้างหลังนั่งลงแล้ว ท่านใดอยากให้ท่านนั่งลงขอเสียงหน่อยครับ
ได้ได้เห็นนะครับด้านหน้า
ด้านนี้ครับด้านนี้ข้างหลังนั่งลงแล้ว
ข้างหน้านั่งลงเลยนะครับข้างหลังจะได้เห็นนะครับ
ข้างหลังนั่งลงนิดนึงครับนั่งลงเล
นั่งลงเลย ทุกคนนั่งลงนะฮะ
ย ครับผมครับผม
ครับ ได้เห็นทุกคนนะครับถ้านั่งลงนะฮะครับนั่งเลยครับขยับนิดนึงครับ